สวัสดีครับแฟนๆทุกคนนะครับพบกันเช่นเคยเป็นประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำอัพข่าวจะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการลูกหนังโลกนะครับสั้นๆกระชับฉับไวได้ใจความรู้เรื่องกันไปเลยในหนึ่งคลิปตรงนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับเห็นหน้ากันทุกวันเนาะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเจ๊ดำและทีมงาน Toon United ด้วยนะเรา featuring กันทุกวันในทุกช่องทางเลย Facebook Fanpage YouTube Channel TikTok แล้วก็ ไลน์ แอด แอดไลน์มาได้ที่ Toon United นั่นเองนะครับวันนี้ไปที่กองหน้าเนื้อหอมชาวเซอร์เบียในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีอย่างดูซานวลาโฮวิชนะศูนย์หน้าร่างยักษ์ทีมชาติเซอร์เบียของฟิออเรนติน่าที่ล่าสุดกลายเป็นสมาชิกใหม่ของม้าลายยูเวนตุสเป็นที่เรียบร้อย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะอามาดูรายละเอียดกันหน่อยนะครับล่าสุดเนี่ย ยูเวนตุสกับฟิออเรนติน่าตกลงกันได้เรียบร้อยกับค่าตัวของวลาโฮวิชที่ เจ็ดสิบห้า ล้านยูโรนั่นจะทำให้วลาโฮวิชกลายเป็นนักเตะค่าตัวแพงที่สุดของกัลโช่เซเรียอาในตลาดซื้อขาย หน้าหนาวหรือเดือนมกราคมนั่นเองแถมเป็นนักเตะที่ฟิออเรนติน่าขายออกจากทีมได้ค่าตัวสูงที่สุดเป็นประวัติศาสตร์ของทีมเลยนะอ่ะก็ต้องรอดูว่าฟอร์มจะเป็นยังไงนะอ่ะโดยรายละเอียดสัญญาเนี่ยนะกาเซต้าเดโลสปอร์ตสื่อดังของอิตาลีรวมไปถึงฟาบริโซโรมาโนเหยี่ยวข่าวชาวอิตาเลียนที่เป็นพ่อมดซื้อขายเนี่ยนะก็รายงานไปในทิศทางเดียวกันนั่นคือศูนย์หน้าทีมชาติวัยยี่สิบเอ็ดอ่าทีมชาติเซอร์เบียวัยยี่สิบเอ็ดปีเนี่ยจะรับค่าเหนื่อยในสัญญา ห้า ปีกับยูเวนตุสเนี่ยนะอยู่ที่เจ็ดล้านยูโรต่อปีนั่นเองนะครับในฤดูกาลนี้นะเจ้าตัวฟอร์มร้อนแรงมากนะยี่สิบเอ็ดนัดในเซเรียอายิงไปสิบเจ็ดประตูนะตอนนี้เป็นดาวซัลโวของลีกร่วมกับชิโร่อิมโมบิเล่กองหน้าของลาซิโอเนาะและในปีปฏิทินปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยลงเล่น สี่สิบสาม นัดให้กับม่วงมหากาฬฟิออร์เนี่ยยิงไป สามสิบสาม ประตูถือว่าฟอร์มร้อนแรงมากและสัญญาเหลือกับฟิออร์อีกแค่ สิบแปด เดือนเท่านั้นนั่นทำให้ฟิออร์เนี่ยตัดใจขายเขาทิ้งเพราะว่าไม่ยอมต่อสัญญาใหม่ด้วยหลังจากฟิออร์ยื่นค่าเหนื่อยให้ สี่ ล้านยูโรต่อปีไม่เอาไปเอา เจ็ด ล้านยูโรกับยูเวนตุสนั่นเองนะก็เรียบร้อยโรงเรียนม้าลายเหลือแค่การเปิดตัวเท่านั้นเองนะครับอ้าวและนี่คือเจ๊ดำอัพข่าวนะเรื่องดีลของดูซานวลาโฮวิชก็หักอกสเปอร์อาร์เซนอลไปเป็นที่เรียบร้อยเลือกยูเวนตุสนะสำหรับกองหน้าชาวเซอร์เบียของฟิออเรนติน่านะจ๊ะอ้าวและนี่คือเจ๊ดำอัพข่าวในวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับและติดตามเราได้ในทุกช่องทางเลยนะ Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันพรุ่งนี้กลับมาอัพข่าวกันใหม่วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ